เดี๋ยวมาอัพ คลิป องุ่นให้ดูนะคะ โอ้โห ยอดสวยงามมากนะคะ น่าเด็ดจิ้มเนาะ มันกินได้ไหมฮะ นี่เลยนะคะ มาแล้วจ้า หนูมาแล้วค่ะแม่ อู้สองพวงเลย นี่เลยค่ะ งามๆ เห็นไหมคะ โอ้โห ข้างบนก็มี โอ้ปีนี้ มันพวงใหญ่นะเนี่ย ดูข้างบนนู้นเฮ้ย ลงมาเลยอย่าขึ้นไป อย่าให้มันเลื้อยขึ้นไปข้างบนนะคะ โอ้ย นี่หักลงมาเลย ต้องเด็ดยอดทิ้ง นี่เนี่ยจะได้อ้อขาดเลย เห็นไหม เจ๊งไปแล้วหนึ่ง ช่างมัน ทิ้งไปให้ไก่กิน เราจะเด็ดยอดไว้นะคะ อย่างนี้นะคะ ไม่รู้ถูกหรือผิด แต่ว่าปีที่แล้วก็ทำแบบนี้แหละ คือไม่ให้ยอดมันยาว ออกลูกแค่ไหนเราก็เก็บไว้แค่นั้น เอ้า พลาดอีกแล้ว อีกหนึ่ง ขาวเอ้ย ไปแล้วสองพวงค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเด็ดดีๆดีกว่านะคะ เด็ดมือเดียวนี้ไปแล้วสองพวง พวกนี้ต้องเด็ดยอดทิ้งหมดเลยนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะพุ่งแบบเลื้อยเยอะมากเลย แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีลูกแล้วทั้งนั้นเลย แต่ใบมันหนา เดี๋ยวก็ต้องเอาตะข่ายมาล้อมนะคะ เพราะว่า ไม่งั้น ก็จะไม่ทันนก นี่เลยค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวมันจะไม่ทันนกนะคะ นู่นนะข้างบนนั่นเนี่ยเยอะเลย เห็นไหมคะ โอ้ย แมลง โอ้โห ดูพวงนี้ พวงนี้เสียงวะ ดูเท่านี้ กี่พวงเนี่ย ว่าไงลูก หืม ว่าไงคะ ออกมากันแล้วเหรอ เพื่อนเพื่อนแม่ ใครได้ยินเสียงเพื่อนมั่ง หืม พี่อิตาลีเขาไม่อยู่แล้วนะลูกนะ หืมคอยดูสิใครจะไป คอยดูใครจะเจอ ว่าไงคะ วันนี้ต้องเข้าบ้านทุกตัวนะลูกนะ อย่านอนข้างนอกนะคะ ไม่เอานะ ไอ้ที่ดุที่ไล่เข้า บ้านทุกวันเนี่ยก็อย่างนี้แหละ โอเคไหม ออกมาให้พ้นตรงนี้เลยมา ออกมาข้างนอกนี่มา เร็ว เพราะแม่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในรั้วหรือเปล่าเนี่ย ตรงเนี้ย เมื่อกี้นี้มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย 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 ออกมาเลยลูก ออกมาเลย หนูออกมาให้พ้นคุณยาย ยิ่งช้าอยู่ ออกมา ออกมา นั่นแหละ ไปเลยยาย ออกไปเลย ยายเนี่ยตัวช้า เดินขยเยกขยเยก นี่ก็ไม่ไหวนะคะ นี่กำลังเดินมานี่ มาเลยจ้า ออกมาเลย เร็ว นี่เมื่อกี้ตัวนี้นะคะ ที่อยู่ในเล้ากับสาวอิตาเลียนนะคะ สาวอิตาลี ตัวนี้เลย เนี่ย ไอตัวสีขาวนี้มันเห็นแล้วนะคะ ขน ตัวนี้แหละ ถ้ามันไม่ขึ้น ถ้ามันขึ้นเล้าไป ไอ้ตัวนี้ก็เสร็จนะคะ โอ้ย มันตัวลิ้นหรือตัวอะไรกัดหน้าผาก ดูสินางจะเข้าไปไหม เห็นขนแล้วค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง โอ๊ย เนี่ยค่ะ ขนกระจายเต็มไปหมดเลย มันฟัดเต็มที่เลยอะ เพียงแต่ว่าคอยังไม่หลุด จริงๆเราไม่ได้อยากเอาไก่ไปข้างนอกบ้านเลยนะคะ แต่มันดื้อแล้วมันก็เนี่ย เรามีตะข่าย มีไอ้เนี่ยอยู่ข้างบน เราก็คิดว่ามันโอเคแล้วไง เพราะมันตั้งหลายชั้นใช่ไหม 4 ชั้นน่ะ 1 2 เส้นนี้ 3 เส้นนี้ 4 เส้นนี้ มันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวนะ ตอนแรก หรือว่ามันเข้าฝั่งนี้ เนี่ย เราไม่รู้ว่าตัวมันใหญ่ขนาดไหนนะคะ มันอาจจะเข้าตรงนี้ เพราะว่าถ้ามันเข้าตรงนี้ได้ ถอยก็ลุก ถ้ามันเข้าตรงนี้ได้นะคะ ข้างล่างมันก็เข้าได้ เพราะมันช่องนิดเดียวอะ แต่คิดว่าน่าจะเข้าข้างล่างมากกว่า โอเคค่ะ